สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch มีคำถามจากทางบ้านถามเข้ามาครับว่า ตรงที่ปิดในส่วนของการชาร์จพลังงานตรงนี้นะครับของนาฬิกา Casio GBD-H1000 เราสามารถซื้อจุกยางแบบนี้นะครับแบบนี้ทางขวามือนี่นะครับนี่มันจะเป็นจุกแบบนี้นะครับ ที่ปิดนะครับที่ชาร์จของยี่ห้อกามินนะครับมาใช้ได้ไหมนะครับอันนี้ผมลองแล้วนะครับใช้ได้ตอบเลยว่าใช้ได้นะครับข้อดีคือเราจะป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกหรือน้ำหรือส่วนในส่วนของเหงื่อเนี่ยเข้าไปทำอันตรายกับที่ชาร์จนะครับอันนี้ข้อดีของเขาแต่ก็ต้องพูดข้อเสียให้ฟังด้วยเพราะว่า นาฬิกาอย่าลืมนะครับว่านาฬิกาออกกำลังกายเวลาที่เราไปออกกำลังกายมามีเหงื่อมาผมจะแนะนำทุกครั้งครับว่าในการใช้นาฬิกาเนี่ยเราควรที่จะเอานาฬิกาตัวนี้นะครับไปหลังจากที่เราใช้เรียบร้อยแล้วนะให้ล้างน้ำสะอาดสักหนึ่งรอบแล้วก็ไปผึ่งในที่แห้งเพื่อทำความสะอาดจากนั้นครับก็เอาจุกปิดลงไปอ่ะต้องพูดตาม step นี้นะเพราะอะไร จุกนี้นะครับเจ้าเอ่อเจ้าจุกป้องกันฝุ่นตัวนี้นะครับ มันป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปก็จริงแต่มันก็จะป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกออกมาเช่นกันดังนั้นเราจะต้องมั่นใจก่อนนะครับว่า เราได้ทำความสะอาดนาฬิกาเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะปิดในส่วนของจุกยางตรงนี้ลงไปนะครับเอาล่ะ อธิบายเข้าใจแล้วนะ มันป้องกันได้ครับมันป้องกันทั้งเข้าทั้งภายนอกเข้าไปและป้องกันให้สิ่งสกปรกเนี่ยไม่ออกมาดังนั้นต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเอาล่ะเขาปิดให้ดูเลยเวลาที่ปิดมันจะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยก็อาจจะมีคนถามอีกว่าเจ้าจุกยางเนี่ยพี่แสบซื้อมาเท่าไหร่เออขายใน Lazada นะครับมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองเวลาปิดไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วผมลองเอาไปเอาเอาลองเอาไปใช้มาแล้วแล้วก็ไปเทสมาแล้วนะครับพอปิดลงไปแบบนี้มันไม่หลุดครับคือก็ดีนะผมว่ามันก็เป็นการเออระมัดระวังป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปผมว่าโอเคเลยนะครับโอเคก็เป็นการตอบคำถามแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถฝากไว้ในใต้คลิป YouTube นี้ได้หรือมีข้อแนะนำใดๆก็สามารถที่จะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ